จับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจับไปเรื่อย
และยังไงก็อย่าลืมนะครับเครื่องเสียงรถยนต์สำหรับคุณเอกอดุลคาออดิโอนะครับ หนึ่งเดียวในย่านรังสิตนะครับ เรื่องคุณภาพเนี่ยการันตีโดยถ้วยรางวัลแชมป์ประเทศไทยเป็นประกันครับ ผมจะติดต่อสอบถามคุณพี่อดุลนะครับ 018347296 นะครับ เป็นอดุลคาออดิโอครับ อยู่ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปี เยอะ แล้วก็อดุลคาออดิโอนี้จะเป็นตัวแทนจำหน่ายลำโพงอะตอมิกนะครับแล้วก็เพา ส่งพระเอกด้วยครับนี่คืออดุลคาออดิโอ
เฮ้ยมันมืดจริงด้วย อุ้ย
ไปด้วยนะครับสปอนเซอร์สดีสำหรับปีนี้ครับ มีเดือนไม่พอกินหรอกฮะหาสปอนเซอร์ฮะ